ขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านที่เป็นเพลงแจ้งเกิดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้เดินทางมาถึง
ค่ะ ครบรอบ
ครบรอบ 1 ปีแล้วเนาะเพลงนี้นะครับปล่อยออกมาในช่อง
ค่ะ
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่ 9 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์
2566 นะครับ และวันนี้เป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับผมเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน
ค่ะ
ก็ได้แจ้งเกิดแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ให้มีคนรู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับผม
ค่ะ
และเพลงเพลงนี้นะครับก็ยังเป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration ให้กับศิลปินรุ่นใหม่หลาย ๆ คนที่เดินตามความฝันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ใช้เพลงของอุ๋งอิ๋งเพลงนี้นะครับหอบฝันมาหลังฮ้านได้เข้ามาออดิชั่น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าไป
ประกวดในเวทีต่างๆค่ะ
ส่งไป ประกวดในเวทีต่างๆหรือว่าส่งใบสมัครไปให้กับ เขาเรียกว่าผู้บริหารวงหลาย ๆ วงเหมือนกันสาวสีเรียกได้ว่า
ใช่ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเธอก็คือเป็นไอดอลของวงการหมอลำที่แท้ทรู
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็คือเป็นวันฉลองครบรอบ1 ปีของเพลงเพลงนี้นะครับผม
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะมาเปิดเพลงนี้ฟังฟังหลายรอบแล้วนะวันนี้ปกติก็ฟังอยู่แล้ว
เนาะ ค่ะ ปกติก็ฟังอยู่แล้ว
แต่วันนี้รู้สึกว่าเป็นวันพิเศษ
เนาะวันพิเศษเพราะครบรอบ1 ปี
ใช่
แล้วยอดวิวสำหรับ1ปีที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆเท่าไหร่คะบ่าวโจ
ครับ ตอนนี้ยอดวิวนะครับผมทะยานขึ้นสู่ 29 ล้านวิวนะครับ
จะ30 ล้าน
เกือบ 30 ล้านแล้วนะครับ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ มากกว่า 45,000 คอมเมนต์นะสาวสี แล้วก็มียอดกดถูกใจ
ค่ะ 2.3
200,000 2.3 แสน
ค่ะ ค่ะ
ครั้ง ถือว่าเยอะมาก
ค่ะเยอะๆค่ะ
แล้วเป็นเพลงเพลงนี้นะครับ ก็คือเป็นเพลงที่ เขาเรียกว่าเอาชีวิตของอุ๋งอิ๋งในวันที่เดินทางมาสมัครอะไรเรื่องราวในชีวิตของน้อง
ค่ะ ค่ะ
มาแต่งเป็นเพลงมากลั่นกรองเป็นเพลงนี้ออกมาเพลงนี้แหละคือเพลงประจำตัว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถ้านึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงนี้จะลอยออกมาทันทีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างคือเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่โดนใจโดน story ใครหลายๆคนมากๆเป็นเด็กเอยหรือว่าผู้ใหญ่เอยเนี่ยที่เดินตามความฝันตัวเองเนี่ย
ครับ
แล้วก็นำเพลงนี้เขาเรียกว่ามาเปิดฟังเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง
ครับผม
เนาะ เรียกได้ว่าความขยันไม่มีวันอดตาย
ครับ ใช
แล้วก็
่ครับ
คนที่ขยันคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเหมือนกันค่ะก็จะประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่ง
สุดยอดมากๆเลยเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แน่นอน ค่ะ
ตลอด1 ปีที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่หลายๆ อย่างให้กับวงการหมอลำนะสาวสี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมไม่ว่าจะปล่อยผลงานเพลงออกมาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล้วนแต่ติดหนึ่งในมาแรงแทบทุกเพลงเลยนะสาวสี
ค่ะ ค่ะ แล้ว1 ปีที่ผ่านมาที่น้องได้มาอยู่วงการหมอลำเนาะ
ครับ ครับผม
น้องก็ได้ เรียกว่าหลากหลาย หลากหลายงานที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็น ช่วงปิดฤดูกาลเนาะเป็นแบบสาวน้อยแบบมินิคอนเสิร์ตเนาะเดินสายช่วงปิดฤดูกาล
ครับ ครับผม
แล้วคิวเต็ม แล้วก็ออกรายการทีวีต่างๆเอ่ยนะคะ หรือจะเป็น commentator commentator ในรายการหมอลำไอดอล
ครับ ใช่ครับผมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเธอมีชื่อจริงว่ารัตนาพรหอมหวนนะครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นว่าชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
น้องอุ๋ง
เกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับปัจจุบันนี้อายุ
ค่ะ
17 ปีย่าง 18 แล้วสาวสี
ค่ะ
และในวันเกิดอุ๋งอิ๋งปีนี้นะครับในวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เนี่ยจะมีงานใหญ่ด้วยจัดงานแฟนมีตติ้ง
ค่ะ ค่ะ
งานใหญ่เลยนะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมเป็นสาวน้อยที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆต่อมาเธอก็ได้มาสมัครกับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลังจากเห็นป้ายรับสมัครรับประกาศทาง
ค่ะ
Facebook ที่บอสโจยมนินได้ลงไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้ส่งคลิปมาออดิชั่นกับบอสโจนะครับ
ค่ะ
บอสโจได้ฟังเสียงแล้วก็น่าทึ่งในน้ำเสียงก็ได้
ค่ะ
เรียกให้มาออดิชั่นหลังเวทีนะครับพอได้ยินเสียงจริงๆแล้วก็รับอุ๋งอิ๋งเข้าวงทันทีนะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านซิงเกิลแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
หลังจากการปล่อยคลิปที่คุณแม่หน่อยนะครับได้พาน้องอุ๋งอิ๋งเดินทางมาสมัครหลังเวทีสาวสี
ค่ะ
ในวันออดิชั่นในวันนั้นนะครับที่ร้องสดๆบนเวทีครั้งแรกคลิปออดิชั่นของอุ๋งอิ๋งก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาถูกใจเข้ามาคอมเมนต์มากมายชื่นชมในน้ำเสียงของอุ๋งอิ๋งกันล้นหลามนะครับด้วยพรสวรรค์ของเธอเพียงไม่กี่เดือนอุ๋งอิ๋งก็สร้างชื่อเสียงให้กับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของอุ๋งอิ๋งนี่แหละเพลงแรกในชีวิตแต่ก็ติดหนึ่งในมาแรงสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในช่อง
ค่ะ
YouTube ประเทศไทย
ค่ะ
แล้วตอนนี้1 ปีที่ผ่านมาเธอก็ถึงวันนี้เธอก็กลายเป็นศิลปินซุปตาระดับแถวหน้าของเมืองไทยโดยแท้แล้วสาวสี
ค่ะ แล้วก็คิวงานของน้องอุ๋งอิงเองแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะคิวยาวถึง2-3 ปีไปเลย
ครับใช่ครับ
โอ้โห ปีนี้ก็คือเต็มอะค่ะเว้นว่างแค่วันเดินทางเนาะแล้วก็คือนอกนั้นก็คือแทบจะไม่ว่างเลย
ครับผม
บางวันมีถึง2 งานด้วยกันค่ะค่ะ
พูดถึงผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอด1 ปีที่ผ่านมานะครับรวมทั้งผลงานเพลง
ค่ะ
cover ด้วยนะสาวสีมีผลงานเพลงอะไรบ้างเพลงแรกเลยนะครับที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆเนาะเพลงแรกคือเพลงกอดเขาอุ่นบ่อเป็นเพลง
ค่ะ ค่ะ
cover
ค่ะ
เวอร์ชันต้นฉบับคือพี่สุสายใย
สุสายใยค่ะ
เพลงที่2ก็คือ
เพลงประจำตัวน้องอุ๋งอิงเลยค่ะเพลงหอบฝันมาหลังฮานเป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงก็แจ้งเกิดได้อย่างสวยงามมากๆค่ะตอนนี้ยอดวิวก็เกือบ30
ครับ ครับผม
ล้านวิวค่ะ
ครับผมแล้วก็เพลงที่3นะครับคือเพลงเลือกเขาสาอ้ายครับอันนี้ก็เป็นเพลงของน้องเลยเพลงที่4นะครับเป็นเพลง
ค่ะ ใช่ค่ะ
cover ของบอสโจยมนินทร์ชื่อเพลงจบแบบบอเท่
แบบโอเคค่ะ
แล้วก็เพลงที่5นะครับคือเพลงคู่เพลงแรกระหว่างบอสโจกับอุ๋งอิ๋งก็คือหนึ่งเขาให้พ่อแน่
พ่อลูกค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพลงที่6นะสาวสี
เพลงที่ 6 เป็น
เพลงที่ 6คือเพลง
น้ำตาอีล่าน้อยค่ะ
น้ำตาอีหลาน้อยนะครับเพลง
ค่ะแต่งโดยบอสโจยมนินทร์เป็นเพลงแรกในชีวิตที่บอสโจแต่งให้ลูกสาวอีล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ
ครับแล้วก็เพลงต่อมานะครับเพลงนั่งฟ้าหนาห่านครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงสิ้นปีเมื่อกี้ก็เป็นเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วกะจะมีเพลง
ค่ะ
cover อีกเพลงหนึ่งที่ปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลง
ค่ะ
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง
ค่ะ
แล้วก็จะมีผลงานเพลงใหม่อีกมากมายที่จ่อคิวรออยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงของน้องเองที่น้องร้องก็คือผู้บ่าวคนแรก
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีเพลงคู่กับพี่จินตลาคือเพลง
ค่ะ บสมสร้างบสมนองหัก
สร้างบสมน้องฮักนะครับแล้วก็จะมีเพลงคู่กับกระต่ายพรรณนิภาอีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงพี่ล็อกน้องลำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในวันครบรอบ1ปีเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจยมนินทร์ก็ได้มีเซอร์ไพรส์ด้วยสาวสีก็คือ
ค่ะจัดใหญ่จัดเต็ม
จัดใหญ่จัดเต็มมีไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะวันนี้ไม่ทัน
ค่ะ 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 ไม่ทันค่ะ
จะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้บัตรราคา120 บาทนะครับ
มีแขกรับ
รับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอดแจ้งแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษอย่างพี่แมนมณีวันด้วย
ค่ะ
แล้วเชื่อว่าจะต้องมีโชว์พิเศษแน่นอน
ต้องมีใครมาเซอร์ไพรส์แน่นอนเชื่อไหม
โอเคครับฝากด้วยนะครับผมฝากเข้ากลุ่มปิดด้วยนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็คือเรามาย้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าย้อนรอยเหรอ1 ปีเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
1 ปีครบรอบ เพลงนี้ก็กลายเป็นเพลง เรียกว่าเพลงประจำของศิลปินหน้าใหม่ที่จะเข้าวงการและนำเพลงนี้ได้นำเพลงนี้มาออดิชั่นเนาะส่งคลิปก็เป็นเพลงของฝันหลายท่านหลายคนเลยนะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม อืม ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆมาเล่าให้
สำหรับคลิปนี้
FC แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ